ไงทุกคน ฉันชื่อแคสซิดี้ ฉันอายุ 15 ปี ฉันมีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อแองเจล่า หมายถึงเคยมีน่ะ เพราะเพิ่งไม่นานมานี้เองที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกต่อไป พูดกันตรงๆนะ เป็นเธอต่างหากที่ทำทุกอย่างพัง และฉันก็คิดถึงเธอมาก แต่ฉันไม่อาจยกโทษให้เธอ ที่ทำลายครอบครัวของฉันได้จริงๆ เดี๋ยวคุณจะได้รู้แล้วล่ะว่าฉันกำลังจะพูดเรื่องอะไร อย่างแรกเลยไม่เพียงแต่ว่าแองเจล่ากับฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเท่านั้น แต่ครอบครัวของเราก็ยังสนิทกันมาก อย่างที่คุณรู้ เราไปฉลองวันหยุดเทศกาลด้วยกัน ย่างบาร์บีคิวกินกันในวันหยุดสุดสัปดาห์และอื่นๆ แต่ไม่กี่ปีก่อนพ่อแม่ของแองเจล่าตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองอื่นเพื่อหาโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงานและชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เลยถูกบังคับให้แยกจากกัน และตอนนั้นก็เศร้ามากเลย ถึงอย่างนั้นเราก็ยังส่งข้อความและโทรหากันตลอด ถึงเธอจะไม่ได้สนิทกับฉันเท่าที่เคยเป็นมาแล้วก็เถอะ แต่คืนหนึ่งเธอก็โทรมาหาฉัน ร้องไห้ และบอกว่าเธอกับแม่พบว่าพ่อนอกใจ และแม่ของเธอหลังรู้เรื่องก็เซ็นใบหย่าแล้ว ฉันได้แต่นึกภาพว่าแองเจล่าจะเป็นยังไงเมื่อรู้ข่าวนี้ เราคุยโทรศัพท์กันแบบตลอดคืนเลย และฉันก็อยากจะให้กำลังใจเธอจริงๆ ฉันพยายามนึกถึงปฏิกิริยาของตัวเอง ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ของฉันตัดสินใจหย่ากัน และฉันคิดว่านั่นอาจเป็นเรื่องยากที่สุด มันไม่ยุติธรรมที่สุดในโลกเลย แต่คุณไม่อาจเจอเรื่องดีๆที่ไม่มีข้อเสียอยู่ในนั้นสักนิดเลยรู้ไหม และไม่นานหลังจากคืนที่เราคุยกันอย่างยาวนาน แองเจล่าก็โทรหาฉันเพื่อบอกว่าเธอกับแม่ตัดสินใจจะย้ายกลับมาที่เมืองของเรา มาสู่ชีวิตแบบเก่า โอ้ นี่มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก หมายถึงแน่ละว่าไม่ใช่เรื่องดีที่พ่อแม่เธอไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไป แต่ฉันก็ดีใจอย่างมากที่จะได้เพื่อนรักของฉันกลับคืนมา ยิ่งกว่านั้น ในที่สุดก็จะได้เรียนด้วยกันแล้วในโรงเรียนเดียวกัน และนั่นเป็นอะไรที่เราวาดฝันกันมานาน ฉันหวังให้ฉันในตอนนั้นรู้จริงๆว่าแองเจล่าไม่ใช่แองเจล่าคนที่เคยเป็นเพื่อนฉันคนนั้นอีกแล้ว ตอนนั้นเป็นวันแรกที่โรงเรียนม.ปลาย และแองเจล่าก็อยากเป็นเพื่อนกับเด็กผู้หญิงคนอื่นๆ แล้วก็หาวิธีแทบตายเพื่อไปเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มนั้น แบบว่าอยากจะเป็นคนที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่สนใจในหมู่ผู้ชายน่ะ ฉันมักรู้สึกสบายใจกับการไม่ต้องเป็นคน popular แล้วก็ได้รับความสนใจน้อยหน่อย แต่ฉันก็เลือกที่จะสนับสนุนแองเจล่าแล้วก็ไปไหนมาไหนกับเธอตลอดเวลาที่เธอไปข้องแวะกับเด็กผู้ชาย และเรายังไปงานปาร์ตี้ทุกงานที่จัด แล้วก็อื่นๆ แล้วคุณรู้ไหมว่าฉันสังเกตเห็นอะไร เธอทำตัวไม่เหมาะสมเลยในที่สาธารณะ ทั้งหัวเราะเสียงดังอย่างไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ และพยายามจะทำให้คนรอบตัวเธอหัวเราะอยู่ตลอดเวลา และนั่นจะไม่มีอะไรเลย ถ้าเธอไม่พยายามแซะฉันเพื่อให้เป็นที่สนใจในสายตาของคนอื่นมากขึ้น ฉันจะเล่าให้เห็นภาพสักหน่อยนะ ครั้งหนึ่งระหว่างไปงานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่ง ฉันพบว่าแองเจล่าอยู่ท่ามกลางสาวๆที่ชอบนินทาคนอื่น และเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังขำกลิ้ง ฉันคิดว่าเธอคงเล่าเรื่องตลกหรืออะไรสักอย่าง แต่ยิ่งฉันเข้าไปใกล้จนได้ยิน ปรากฏว่าเธอกำลังเล่าเรื่องน่าอายในอดีตของเราอยู่ แบบว่าครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ฉันได้พบกับรอสลูกพี่ลูกน้องของแองเจล่าเป็นครั้งแรก เขาอายุมากกว่าฉันนิดหน่อยแล้วก็ชอบการแข่งเรือมาก เขาก็เลยทั้งตัวสูงและดูแข็งแรงมากๆโอ้และเขาก็หล่อมากด้วย เขาเป็นเหมือนภาพฝันของเจ้าชายในนิยายเพ้อฝันเลยถ้าจะพูดนะ แน่นอนว่าฉันตกหลุมรักเขา และคุณแน่ใจได้เลยว่าแองเจล่าต้องรู้เรื่องนี้ ดังนั้นระหว่างที่ครอบครัวกำลังเก็บข้าวของ เราจึงวางแผนให้ฉันอาสาเป็นคนเข้าไปช่วยแองเจล่ากับแม่ในครัว แล้วจากนั้นขณะที่กำลังยกขนมไปให้แขก ฉันยืนอยู่ข้างๆรอสแล้วก็ได้คุยกับเขาค่อนข้างดี ฉันกลัวจะต้องทำอะไรโดยที่ไม่มีเหตุผลดีๆรองรับน่ะ หมายถึงว่าฉันอายเกินกว่าจะแค่เดินเข้าไปหาเขาแล้วก็เป็นฝ่ายเริ่มชวนคุยก่อน และแผนนั้นก็ดูจะได้ผล ถ้าไม่ใช่เพราะสุนัขซุ่มซ่ามได้กลิ่นฮอทดอกจิ๋วในถาดของฉัน เพราะงั้นเมื่อฉันเดินผ่านสระระหว่างไปหารอสเจ้าหมาหน้าโง่นั่นลาบราดอร์น่ะ ก็เลยกระโดดเอาขาหน้าตะกุยฉันทำฉันหงายลงไปในสระ รอสหัวเราะไม่หยุด ฉันสาบานได้ว่าเขาหัวเราะหนักซะจนน้ำตาไหลเลย และฉันไม่เคยรู้สึกอับอายขนาดนั้นมาก่อนเลยในชีวิต แน่ล่ะ ฉันให้แองเจล่าสัญญาว่าเธอจะไม่มีวันบอกเรื่องนี้กับใครอื่นแม้แต่คำเดียว แล้วตอนนี้เดาได้หรือยัง เธอบอกทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ยายพวกนั้นรู้ ดังนั้นพอฉันเดินไปพวกเธอไม่เพียงแต่หัวเราะคิกคักใส่ฉัน แต่หนึ่งในนั้นยังออกความเห็นด้วย และถึงขนาดพยายามเลียนแบบท่าทางตอนที่ฉันตกลงไปในสระ ซึ่งฉันเดาเอานะว่านั่นน่ะยิ่งน่าอัปยศยิ่งกว่าเรื่องที่แองเจล่าเล่าซะอีก โอ้ฉันแน่ใจมากว่าเห็นแววตาของพวกเธอแสดงความประทับใจกับเรื่องตลกเล็กๆน้อยๆของแองเจล่ามากแค่ไหน และเห็นด้วยว่าเธอพึงพอใจกับการเป็นจุดสนใจยังไง เรื่องนี้นึกไปแล้วทำให้ฉันออกจากขุ่นเคือง แต่ทันทีที่แองเจล่าสังเกตเห็นฉันและเข้าใจว่าฉันได้ยินทั้งหมด เธอก็รีบมองฉันด้วยสายตาขอโทษ เหมือนพยายามจะบอกให้ฉันหุบปากไปก่อน จากนั้นก็รีบดึงฉันออกไป พาฉันหลบไปข้างๆ แล้วก็ขอให้ฉันยกโทษให้ เธอบอกว่าเธอชอบการเป็นจุดสนใจมากจริงๆ และยังคิดด้วยว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเก่าแก่ไม่สลักสำคัญพวกนั้น คงไม่ทำให้เจ็บปวดอะไร และสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ฉันตกลงจะไม่เอาความในครั้งนี้นะ หลังจากคุยกันครั้งนั้นแองเจล่าก็ไม่ได้พูดถึงฉันกับคนอื่นอีก ซึ่งทำให้ฉันเริ่มสงบลง ทุกคนดูเหมือนจะลืมสิ่งที่เธอเคยบอกเรื่องน่าอายในวัยเด็กของฉันไปแล้ว และฉันก็ไม่ได้ยินใครล้อฉันอีก แต่ตอนนี้เราใกล้จะมาถึงจุดสำคัญของเรื่องกันแล้ว สถานการณ์ที่ฉันจะเล่าให้คุณฟังนี้นั่นแหละที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเราจนพังไปเลยจริงๆ วันหนึ่งแองเจล่าแวะมาที่บ้านฉัน ดูซีดเผือกแล้วก็สับสนงุนงง ฉันกังวลมากจริงๆ เพราะฉันไม่เคยเห็นเธอตัวสั่นขนาดนี้เลย เธอบอกว่าเธอมีบางอย่างต้องบอกฉัน แบบว่าพูดกันส่วนตัว ฉันพยายามจะทำเป็นเรื่องตลกแล้วก็ถามว่าเธอท้องหรือไง แต่ความประหลาดใจอย่างที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเธอบอกว่าไม่ใช่เธอ แต่เป็นใครอีกคนที่ตั้งท้อง เราเข้าไปในห้องฉัน และแองเจล่าก็ล็อกประตูเพื่อไม่ให้แม่ฉันเข้ามาถามว่าเราจะกินอะไรหรือเปล่าอย่างที่แม่ชอบทำ แล้วบอกฉันถึงข่าวที่น่าตระหนกที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยิน แองเจล่าอยู่ที่บ้านในตอนที่โทรศัพท์มือถือของแม่ดัง และเพราะโทรศัพท์วางอยู่ข้างๆแองเจล่า เธอก็เลยหันไปดูว่าใครโทรมา และไม่น่าเชื่อว่าฉันจะเห็นชื่อพ่อฉันบนจอ เธอเลยรับสาย กำลังจะบอกว่าแม่อยู่ข้างนอกที่ไหนสักแห่ง แล้วบอกว่าเธอจะเอาโทรศัพท์ไปให้ แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร พ่อฉันก็เริ่มกระซิบอย่างรวดเร็วถึงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องท้อง แล้วบอกว่าเขายินดีมากๆที่ได้ยินข่าวนี้ จากนั้นเขาก็รีบวางสายไป เหมือนไม่มีเวลาจะคุยต่อ และตอนนั้นเองแม่ของแองเจล่าก็เดินมา แองเจล่าขอให้แม่อธิบาย และแม่ของเธอก็เหมือนจะอึ้งไปทันทีเลยไม่มีทางเลือก นอกจากบอกว่าเธอแอบคบกับพ่อฉันตั้งแต่ย้ายกลับมาที่เมืองของเรา และตอนนี้เธอก็ท้องได้6 สัปดาห์แล้ว และเขายังสัญญาว่าจะทิ้งครอบครัวของตัวเอง ซึ่งหมายถึงฉันกับแม่ เพื่อไปอยู่กับเธอ แน่นอนว่าข่าวนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตกตะลึงอย่างมาก ฉันไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่แองเจล่าเพิ่งบอกเลย แล้วก็ได้แต่นั่งอยู่ตรงนั้น พยายามดูว่าสิ่งที่เธอบอกและทุกเรื่องนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะก็นั่นแหละทุกอย่างมันฟังดูไร้สาระสิ้นดีอ่ะ และฉันก็สงสัยด้วยว่าเธออาจรู้อะไรมากกว่าที่บอก จากนั้นฉันจึงถามแองเจล่าว่าเธอรู้มานานแค่ไหนแล้ว โอ้ ถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องยากที่ต้องพูด ว่าพ่อฉันมีความสัมพันธ์กับแม่เธอ และคำตอบก็คือนานหลายเดือน เธอบอกว่าเธอตัดสินใจบอกทุกอย่าง เพราะอะไรๆมันเริ่มจริงจังขึ้นเมื่อแม่เธอตั้งท้อง อะไรนะ เธอเปิดเผยความลับในวัยเด็กของฉันให้คนแปลกหน้าฟังอย่างง่ายดายแบบนั้น แล้วก็ปิดบังความจริงที่สำคัญมากแบบนี้จากฉัน ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเธอ มันนานหลายสัปดาห์งั้นเหรอ โอ้ยเรื่องนี้ทำให้ฉันโกรธสุดๆไปเลย คุณแน่ใจได้เลยว่าฉันจะต้องบอกทุกอย่างที่คิดเกี่ยวกับเธอแล้วก็แม่ออกไป เธอเอาแต่พูดซ้ำๆว่าเธอเสียใจมาก และถึงขนาดเริ่มร้องไห้ แต่ฉันแค่ไล่เธอออกจากบ้านฉัน ฉันจะไม่บอกคุณต่อนะว่ายากแค่ไหนกว่าฉันจะเรียบเรียงความคิดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าพ่อฉันนอกใจแม่ได้ และยิ่งกว่านั้น เขากำลังจะทิ้งฉันกับแม่ไปเพื่อเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนรักของฉัน และครอบครัวของเธอ เชื่อฉันเถอะ เรื่องนี้มันเกินรับไหว และฉันยังทนทรมานอยู่นาน2 วันเพื่อตัดสินใจว่าฉันควรบอกทุกอย่างกับแม่หรือเปล่า ฉันแค่ไม่อยากเชื่อว่าหลังจากแม่ของแองเจล่ามีประสบการณ์อย่างเดียวกันนี้กับครอบครัวของตัวเอง แล้วเธอยังทำแบบเดียวกันกับครอบครัวคนอื่น กับครอบครัวของฉันเนี่ยได้ยังไง พอถึงจุดหนึ่งแม่ฉันก็เริ่มถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างฉันกับแองเจล่า นอกจากนั้นที่จริงฉันยังไม่อาจมองตาพ่อฉันได้เลย ทุกครั้งที่เขาจูบแม่ที่แก้มเวลาจะออกไปทำงาน หรือเวลาพ่อกอดแม่แทนคำขอบคุณสำหรับมื้อค่ำ ฉันจะรู้สึกแต่ว่าฉันเกลียดการหักหลังของเขาแค่ไหน ดังนั้นฉันเลยคิดว่าการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมันเป็นเรื่องเกินความสามารถของฉัน แล้ววันหนึ่งที่พ่อฉันน่าจะอยู่ดึกเพราะว่ามีประชุมทางธุรกิจ ฉันก็เลยบอกแม่ว่าเราต้องคุยกัน คุณไม่มีทางเดาออกแน่ว่าแม่มีปฏิกิริยายังไง ปรากฏว่าแม่รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว และยังบอกด้วยว่าพ่อกับแม่กำลังอยู่ระหว่างการปรึกษากัน และทั้งคู่ตั้งใจจะรักษาครอบครัวเอาไว้ หมายถึงครอบครัวของเรา พวกเขาก็เลยแค่เก็บทุกอย่างเป็นความลับจากฉันเพื่อไม่ให้ฉันเป็นกังวล งั้นตอนนี้ฉันก็เลยรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง กลายเป็นว่าฉันเป็นคนเดียวจริงๆที่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในครอบครัว และเรื่องนั้นยิ่งกว่าน่าโมโหซะอีก ฉันเลยวิ่งออกจากบ้าน และรู้สึกจริงๆว่าฉันต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆเพื่อให้ฉันสงบลง และบอกฉันว่าทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไร ปัญหาก็คือคนเดียวที่ฉันเคยมีคือแองเจล่า ซึ่งตอนนี้ฉันโกรธเคืองมากจริงๆ ตอนนี้บอกฉันในคอมเมนต์ข้างล่างทีนะว่าคุณรู้สึกยังไง และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ มีอะไรบางอย่างบอกฉันว่าเนี่ยอาจยังไม่ใช่ตอนจบของเรื่องนี้